เอาละครับนี่คือการแข่งขันวิ่งแข่งนะครับเราพวก Skibidi Camera แล้วก็ TV Man Speaker นะครับแต่ตอนนี้เราเอาเจ้าเด็กน้อยตัวพวกนี้มาแข่งกันก่อนนะครับเริ่มจาก Camera Baby นะครับสุดแสนน่ารัก
Camera Baby อาวุธของมันคือที่ดูดซ่วม
ใช่ <laughs> แล้วก็ Skibidi Baby บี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 
มิสเตอร์บีน Skibidi Baby นี่
<laughs> แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
หน้าเหมือนมิสเตอร์บีนเลย
<laughs> แล้วก็อีกตัวหนึ่ง TV Man Baby
ใช่ลูกใครก็ไม่รู้บอกไว้ก่อนเลย
นี่ดู
นี่ทุกคนถ้าเกิดทุกคนเชียร์ตัว Baby ตัวไหนก็พิมพ์กันมาได้เลยคอมเมนต์กันมาด้านล่างเลยว่าเชียร์ตัวไหนอะสามตัวเนี้ย1 Skibidi Baby 2 TV Baby
ใช
3
่
Camera Baby เชียร์กันมาเลย
คอมเมนต์มาได้เลย
โอเค คอมเมนต์มาเลยคอมเมนต์มาเลยโอเค
อ่ะเดี๋ยวเจ้าหมีจะให้สัญญาณใช่ไหมว่าใครอ่ะไปถึงนู่นก่อนใช่ไหมจะมีเส้นชัยฝั่งนู่น
ใช่ ใช่ฉันจะให้สัญญาให้พวกแกวิ่งนะใครวิ่งได้ที่โหลฉันจะยิง
เดี๋ยวยิงเลยเหรอ
ใช่
โอ้เอาดันไปแล้วดันไม่เล่นแล้ว นี่กลับมานี่ก่อน
รางวัลไม่มีให้พวกแกแต่ถ้าเกิดพวกแกแพ้โดนทรมาน
กลับมาเล่นก่อนนี่เล่นก่อนมีของรางวัล
ไม่เล่นก็ไม่เป็นไรฉันจะจับพวกแกไปสถานบ้านเด็กกำพร้าให้หมด ทำไมอยากมีปัญหายังไงฮะ มาสุก้ายิงนะบอกไว้ก่อนเลย
นี่ เจ้าหวีเตรียมตัวให้สัญญาณ
3 2 1
2 1 ไป
ปังไปเลยปัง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 
ไปแล้วนะครับอุ้ย Skibidi ไวมากอุ้ยทีวี
ไปไปไปวิ่ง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 อ้าวใครจะชนะ
เดี๋ยวขอไปดักทางก่อน
ทีวี ทีวียังไง
ฟึบ
ทีวี
มาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้ ทีวี
ว้า TV Man TV Man Baby
ทีวีชนะ เย้ TV Man Baby ชนะ
Skibidi ได้ที่2
เอาใจเย็นอย่าเพิ่งทะเลาะกันนี่เด็กตีกันไม่ดีนะบอกว่าเอกไม่มีว่า
เอา ตีกรรมการอ่ะ
อีกการปรับฟาวให้ Skibidi ชนะแทน
โอ้เดี๋ยว
แพ้กันให้หมดเนี่ย
แล้ว Skibidi จะมาตีฉันทำไมเล่าโอ้เอานี่เอาเด็กที่ไหนมาเด็กเจ้าหมี
เด็กที่เกิดมาจากนรก
เอาละครับรอบต่อมาก็เป็น Cameraman Skibidi และก็ TV Man นะครับอันนี้ตัวพ่อทั้งหลายเลยนะครับเมื่อกี้ตัวลูกแล้วโอ้โหเกเรกันสุดๆเลยดื้อกันสุดๆเลยนะเนี่ย
ใช่ พวกแกที่เลี้ยงลูกกันไม่ได้เรื่องเลยนะเนี่ยดูเลี้ยงลูกจนดื้อเนี่ยด
มาตีพวกฉันได้ยังไงเนี่ย
ู ใช่ดื้อจริงๆเลี้ยงลูกกันอย่างนี้จะทำมาหากินอะไรประสบความสำเร็จฮะ
นั่นสิอยู่ๆก็มาตีฉันเนี่ยนี่จะเอาลงส้วมแล้วล่ะ
อะไรมาทำไมฮะอยากตายเลยไงฮะเอาเหรอ บาซูก้าบอกไว้ก่อนระเบิดยัดไปแล้วเนี่ยตัวที่สองโอเคเพื่อนๆเชียร์ตัวไหนก็พิมพ์มาได้เลยนะพิมพ์มาเลยมี
<laughs> เจ้าหวี
TV Man มี Cameraman แล้วก็มี Skibidi เชียร์กันมาเลยโหวตตัวไหนก็โหวตกันมาเลยคอมเมนต์กันมาเลยเอางี้เด็กอะใช้ปืนพกธรรมดาพวกแกใช้บาซูก้าให้สัญญาแล้วกัน พร้อมยัง3 2 1 ไป
ปูไปแล้ววอ Skibidi ไวมากอุ้ยมันหยุดโกงอ่ะใช้ skill โกง หยุด Skibidi อ่ะ
ไม่เป็นไร
โอ้ย
ให้ skill ได้เต็มที่บอกไว้ก่อนเลย
อุ้ย มีต่อให้ดูโอ้โหเข้าเส้นชัยแล้วนี่มีอุ้ยมีหลอกล่อด้วยอุ้ยหลอกอุ้ยนี่อยู่ตรงนี้
ไหนดูดิ
อยู่ตรงนี้หลอกล่อไม่ให้เข้ามาหรอกไม่ให้เข้ามาหรอก เอานี่ไงเอาโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เอาดูรังแกเพื่อนรังแกเพื่อน
เอาแล้ว TV Man แล้ว TV Man
ทีวีแม่เข้าเส้นชัยไปแล้วเย้
TV Man เข้าคนแรก นี่เจ้าหมีหันมานี่ก่อน
ฮะอ่านมาว่า
ใช้ skill กันได้ด้วยเหรอ
ใช้ไปเถอะแกไม่เคยดูหนังเรื่อง Redline เลยไงฮะที่มันเป็นรถยนต์วิ่งแข่งกันนะแล้วก็ใช้ปืนยิง
แต่ TV Man มันสะกดจิต Skibidi จนชะงักเลยอะดูดิโอ้โห
ใช้ได้ไม่เป็นไรหรอก
โอ้โหโอ้โห
เราไปเปลี่ยนตัวใหม่ดีกว่าปาเจ้าต่อไปโดปล่อยให้พวกนี้มันตีกัน
เอาละครับครั้งนี้เป็นเหล่าผู้หญิงกันบ้างดีกว่าดีเลย Camera Woman Skibidi Woman แล้วก็ TV Woman คนสวยเองโอ้โห
ไว้ตายแหละบอกไว้ก่อนเลยแกถอดหน้ากากเลยถอดหน้ากากมาเลยเร็วถอดหน้ากากนั่นแหละ
แต่ละคน อ๋อ นี่แล้วแกจะให้มันถอดหน้ากากทำไมเล่า
เอ้าใส่หน้ากากวิ่งอะมันหนักก็เลยถอดหน้ากากไปเลยจะได้เบาเข้าใจเปล่า
เราจะใช้ skill ได้เหรอเนี่ยฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่รู้ว่าถอดหน้ากากไปแล้วเนี่ย
เรานี่ถอดได้ปะไม่ได้อยู่ในชักโครก
ถอดไม่ได้ถอดหน้ากากเดี๋ยวตายตัวนี้ตัวอีตัวนี้ไม่ต้องถอดหรอกใส่หน้ากากไปอย่างนั้นแหละ
แต่มันมีปืนข้างหลังด้วยนะ
ตัวนี้ถอดได้ไหม นี่มีปืนเหรอมีปืนเหรอฮะนี่ดูเพื่อนๆทุกคนโหวตกันเข้ามาเลยถ้าเกิดใครเชียร์คนไหนก็โหวตเข้ามาเลยอาจจะเป็น TV Woman Camera Woman หรือ Skibidi Woman โหวตกันเข้ามาเลยพิมพ์1 2 3หรืออะไรก็ได้โหวตมาเลยแต่ต้องพิมพ์ด้วยนะว่าเป็น Woman เข้าใจไหมเดี๋ยวงงเดี๋ยวงงโอเคเปล่างั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าไป พวกแม่เสือสาวทั้งหลายฉันจะให้พวกแกแข่งวิ่งกันเพราะฉะนั้นวิ่งได้เลย3 2 1ไป
ปูมไปแล้วอุ้ย
นี่แน่
Skibidi Woman ไปก่อนแล้วดูโอ้โห นำเลยนะครับนำเอา
เดี๋ยวมีการโกงเกิดขึ้น
มีคนยิง
มีการโกงเกิดขึ้นมีคนยิงไม่เป็นไรแต่เราไม่นับเราไม่นับเพราะว่า
มีคนยิง อ๋อ หุยจะเข้าแล้วคนนี้
มันมีการยิงกันได้คนที่ได้ที่หนึ่งคือ
โอ้ยยืน Camera Woman เอาแล้วทีวีเป็นไรอะนั่นอะ
เป็นไรฮะทำไมเป็นอะไรฮะ
ร้องไห้เหรอ
ทำไมร้องไห้เหรอร้องไห้เหรอฮะ
จะชูอะไรล่ะจุอะไรล่ะ
ก็แกเดินช้า จู่ๆทำไมจู่ๆทำไมฮะมีปัญหาอะไรอย่าเวียงอย่าเวียงไปแพ้แพ้เปลี่ยน
อ๋อ เมื่อกี้ใครยิงอ่ะ
ตัวละครแพ้
Skibidi อ่ะ
ไอ้เมื่อกี้ใครยิง Skibidi
นี่ไงตัวการนี่ไง
ไหน เอาอย่าตบเอาตบกันอีกตบกันอีกดู
อ๋อ โอ้โหตบกัน
นี่น้องๆคนไหนถ้าอยากเชียร์ใครให้พิมพ์มาได้เลยว่าตัวนี้ชนะตัวนี้ชนะให้ทุกคนพิมพ์ได้เลยนะโอเคนะ
ใช่ ได้เลยเชียร์ใครก็พิมพ์มาได้เลยนะทุกคนปะเอาละครับนี่คือยานพาหนะทั้งหมดนะครับมีทั้งแบบว่าพวกคาเมรานะครับก็มียานพาหนะ Skibidi ก็มียานพาหนะเหมือนกัน แล้วก็นี่อะไรเนี่ย Boombox Man ก็ขี่ส้วม
ลำโพ ง ทุกคนให้โหวตกันมาได้เลยว่าเชียร์คนไหนใครจะชนะโหวตกันมาได้เลยโหวตมาเลยโหวตมาเลย
เชียร์ใครบ้าง
พิมพ์มาเลยว่าเชียร์ใครพิมพ์มาเลย พิมพ์มาได้เลยนะไม่ต้องพิมพ์มาเป็นข้อความยาวๆก็ได้พิมพ์นาทีทีบรรทัดก็ได้แล้วแต่จะได้ง่ายๆสะดวกสะดวกพิมพ์มาเลยว่าชนะใครจะชนะพิมพ์มาเลยโอเค3 2 1
ใช่ใช่ 2 1 ไป
ไปเลย
โอ้ยเร็วเร็วเกิน
ผู้ชมคนไหนเร็วผู้ชมคนไหนพิมพ์ผู้ชมคนไหน
อุ้ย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 มีการดึงกันมีการดึงกัน
ใครจะชนะก็พิมพ์มาเลยใครจะชนะก็พิมพ์มามีการดึงกันด้วยดีเด
อุ้ยมีการดึงว้า ดึง อ๋อ
อย่าใครชนะใครชนะใครชนะใครจะชนะดูดิใครจะชนะ
อย่า ดึงดึง ดึงว้าว ตัวดึงชนะทุกคนเอา
ตัวดึงชนะนี่ตัวตึกว้าแกจะดึงฉันทำอะไรฮะ
นี่ อุ้ยดึงดึง ดึงผีได้ด้วยเหรอไหนดึงสิ
ดึงทำไมเดี๋ยวคีบตุ๊กตาคีบตุ๊กตาไม่เอาอย่าคีบตุ๊กตานะบอกไว้ก่อนไม่เอาอะไม่เอา
นี่
ไม่คีบตุ๊กตา
เจ้าหมีมันโกงอ่ะมันดึงอ่ะคนนี้จะเข้าเส้นชัยแล้วมันดึงอ่ะ
อะไร ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวที่นี่กติกาคือทำได้ทุกอย่างแม้กระทั่งเล่นกับสกปรกก็ทำได้เล่นสกปรกก็ได้ไม่สนเน้นความฮาอย่างเดียว
แล้ว ไว้อุ้ยแล้วนั่นยิงอะไรอ่ะดูดินั่นยิงอะไรโอ้โห
ไม่เน้น ตรงนี้ไม่เน้นสาระเน้นแค่ความฮา
ดูโอ้ยิงกันใหญ่เลย
ดู
โอ้
ไอ้ตุ้มเปกันหมดแล้วเนี่ย
เจ้าหมีฉันว่านะไปตัวใหม่เถอะ
ดู
เอาละนี่คือ Camera Speaker นะครับแล้วก็ skibidi เราตัวใหญ่ทั้งหลายนะครับจะมาประชันกันบ้างครั้งนี้เนี่ยแบบไซส์บึ้มๆกันเลยเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ขอแบบบึ้มบึ้มมา ไม่สนเลยขอแบบบึ้มบึ้ม
ใช่ อันนี้แบบ ตอนแรกแบบ mini mini ใช่ไหมเจ้าหมี
ใช่ตอนนี้บึ้ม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 
บึ้มบึ้มแข่งกันเป็นนักกล้ามเลยเนี่ย
ขอแบบบึ้มบึ้มพวกแกทั้งสามตัวต้องแข่งขันกันแบบขาวสะอาดแล้วนะเข้าใจไหมเพราะว่าไอ้2-3
อ๋อเดี๋ยว
ตาที่แล้วเนี่ยเละตุ้มไปหมดเลยไม่เอาแล้วนะจับดึงจับยิงไอ้พวกเนี้ยลองขาวสะอาดบ้างเพื่อนๆคนไหนจะเชียร์คนไหนชอบคนไหนก็เชียร์มาเลยพิมพ์มาเลยเชียร์คนไหนพิมพ์มาได้เลยโอเค3 2 1
2 1 ไป
ไปเลย
โอ้โหขาวสะอาดมากมีปืนด้วยปึ๊บ
ขาวสะอาดขาวสะอาด
ดูโอ้
เอานั่นไงนะอย่าปรับเฝ้านะปรับเฝ้านะปรับเฝ้าปรับเฝ้า
นั่นไงนั่นไงพูดไม่ทันขาดคำเลยยิงด้วยมันยิงด้วย
นั่น
โอ้เตะเอา เตะเอา
เตะออกโอ้โห โอเคก็ถือว่ายังขาวสะอาดไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายแค่มีสกัดขากันนิดนึง
กลายเป็นว่า skibidi เป็นฝ่ายชนะนะครับโอ
เย้ skibidi เป็นฝ่ายช้นะเย้เย้เย
มีการผลักออก้ด้วยดูโอ้ผลักออก
ดู
โอ้แล้วนี่อะไรเนี่ยไม่ยอมเอายิงอีก
อะไรอีกเนี่ยดู
นี่ พวกแก
เอาพานอีกพานอีก
ไปยิงกันนอกรอบได้ไหมฮะ
ไปยิงนอกรอบไปเลยไปโอ้ขอแบบบึ้มบึ้ม
โอ้ <laughs> บุบบุบ เอาตายไปแล้ว
นั่นไง
เอาละครับและนี่ก็คือเราแมงมุมนะครับขาแมงมุมทั้งหลายโอ้โหดูส
ไงเราพวกิขาแมงมุมทั้งหลายนี่เป็นแมลงเลยแมลงมุม
แมลงมุม
นี่ ดูไปดูมาตัวนี้เหมือนแมงสาบมากกว่าเนี่ยตัวนี้แมงสาบเนี่ยดูแมงสาบชัดๆตัวนี้เหมือนในเรื่อง
แล้วตัวเนี้ย
MB4 ภาค Scary Movie
ว่ามีลำโพงด้วยเจ้าหมีมีขาลำโพงมีขา
ทุกตัวมีแต่ขาแมงมุมเพราะฉะนั้นแฟนคลับทุกคนถ้าเกิดว่าชอบคนไหนรักใครเชียร์ใครก็โหวตเข้ามาได้เลยมี
ก็โหวตกันได้เลย
ตัวคาเมล่าแมงมุม
ใช่
ชักโครกแมงมุมแล้วก็ลำโพงแมงมุมโหวตกันเข้ามาได้เลยเข้าใจไหมโหวตเข้ามาได้เลยเชียร์ใครว่าใครจะชนะเชียร์ใครโหวตมาเลย3
ใช่ แม่มุม
2 1 ไปเลย
ไป ว้าวโอ้โห
ว้ายวิ่งวิ่งวิ่ง
เอาติดกันแล้วเอาติดกันแล้ว
มีผัก ไม่เป็นไร
เอาติดกันแล้วเอา
มีผัก
skibidi เอาลำโพง
ไหนใครชนะใครชนะลำโพงเหรอลำโพงชนะว้า
ลำโพงชนะ ใช่เอา
วแล้วก็ตายเร็วด้วย
แล้วก็โดนยิงเอาอันนี้ก็โดนยิง
โอ้ แพ้แล้วพาจริงๆพวกแกนี่ดู
นี่ ไม่พอใจแล้วยิงทำไมเนี่ย
ไม่เป็นไรมันชนะแล้วเราได้ footage แล้วครับ
เอาละครับนี่คือเราเฮลิคอปเตอร์ทั้งหลายนะครับมีทั้งลำโพงแล้วก็
ใช่
skibidi นะครับแล้วก็ตัวอะไรเนี่ยใส่แว่นดำซะด้วย skibidi ใส่แว่นดำแล้วจะมองเห็นทางไหมเนี่ยโอ้ยมีบาซูก้าข้างล่างด้วยน่ากลัวสุดๆ
นี่เหรอลุงขายลอตเตอรี่รถ skibidi เห็นไม่เห็นไม่รู้แต่ก็ลองดูแล้วกันว่าจะชนะหรือไม่แฟนคลับทุกคนถ้าเชียร์ใครก็โหวตกันเข้ามาได้เลยหนึ่งก็คือตัวนี้ลำโพงใบพัดสองก็คือ skibidi ปรสิตใบพัดหรือเปล่าหน้าเหมือนปรสิตสามก็คือไอ้โม่งใส่แว่นดำโอเคทุกคนโหวตกันเข้ามาได้เลยชอบคนไหนก็โหวตได้เลย
อ๋อ ใช่ yes ใช่ โหวตกันได้เลยเจ้าหมี
เตรียมตัว 3 2
2 1 ไป
ไป
อุ้ยเอาเดี๋ยวเอานั่นไปไหนล่ะ
ไปไหนเดี๋ยว
เอาเดี๋
ไปไหนนั่นนะ
ยว
ไปไหนไปไหนไปไหน
ทางนี้
ดู ทางนี้โอ้โห
ทางนี้เอาเดี๋ยว
วนแล้วมันวนไปแล้วมันวนไปแล้ว
ดูสองตัวนี้งงเลย
ดู ตัวนี้มึนไม่รู้ทำอะไรก็วิ่งไปสิใครจะได้มันจะมาวนวิ่งไปสิวิ่งไป
มึนละ ไปแล้ว บินไปแล้วโอ
วิ่ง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 
้ลำโพงชนะนะครับว้า
ใครชนะ ลำโพงชนะเย้
เย
ลำโพงชนะเย้ไอ้ตัวนู้นยังไม่เข้าใจเนี่ยตัวนู้นเนี่ย
้ เย้ ไหนๆขอมาดูหน่อยนายติดตะข่ายนะครับ
ติดตาข่ายแล้วติดตาข่ายแล้วติดโกแล้ววิ่งวิ่งวิ่งอะไร
เจ้าหมี ฉันว่านะก่อนแข่งขันน่าจะควรให้มันถอดแว่นก่อนนะ เอาละครับนี่คือตัวเราที่เป็นแบบว่ายานพาหนะทั้งหลายของ skibidi นะครับนี่เป็นเครื่องบินนะครับแล้วนี่ก็คือ
ว้าว
Skibidi Rocket และนี่ก็คือเจ้าตัว Skibidi Grid นะครับดูโอ้ช็อต
ว้าวโอ้ดูตัวนี้ตัวกระจ้อยลอยนี่แกจะไปสู้พวกนั้นได้ยังไงฮะนี่ไอ้เจ้าเยิ้ม
ไหวไหมเนี่ย เยอะอะไรมันไฟช็อตอยู่
ช็อตจนเยิ้มเลยเยิ้มแกมาดูนี่ไอ้นี่
นี่
ไอ้นี่ไอ้หน้าโหดไอ้หน้าโหด
ไม่นี่คือ rocket นะเจ้าหมีนี่คือ rocket
ล็อกเก็ตไอ้หน้าโหดใช่ฉันเรียกล็อกเก็ตไอ้หน้าโหดมันต้องมีฉายาเข้าใจเปล่าไอ้นี่เหรอไอ้หน้าบัง
แล้วเนี่ย ไอ้หน้าบังคืออะไรอะ
บังไฟ
บั้งไฟพญานาคอ่ะทุกคนมาโหวตกันนะว่าเชียร์ตัวไหนนะครับ
เชียร์ใครหนึ่ง
คอมเมนต์บอกกันได้เลย
เชียร์ แฟนคลับทุกคนเชียร์ใครก็โหวตเข้ามาได้เลยว่าหนึ่งเชียร์เยิ้มสองเชียร์ไอ้โหดสามเชียร์ไอ้หน้าบัง
หน้าบั้งไฟ
ไอ้บังไอ้บังโอเค3 2 1 ไป
หนึ่ง ไป
ไปไปไป
เอาเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเอาเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห
เยอะเยอะอย่างไวเลยเยอะโอ้โห วิ่งอย่างไวเยิ้มเยิ้มใครชนะเจ้าต่อตอปิโดใครชนะใครชนะฮะ
เดี๋ยว นี่ไงเจ้ากริดนี่ไง
เจ้ากรีดเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแต่เยอะมันพุ่งอย่างพุ่งไปพูดเลยนะพุ่งอะฮะ
เนี่ยกริดไงก็เยิ้มไงเจ้าเยิ้มเนี่ยกริดไง
โอ้ยเยอะเหรอ เยอะลืมชื่อเยิ้มชนะ
ไม่มันชื่อ skibidi กริดเจ้าหวี
เอาเหรอชื่อ skibidi กรีดถึงว่าเยิ้มโอ้เยิ้มเรียกมันเยิ้มไม่ได้ไงโอ้เยิ้ม
ใช่ พุ่งไวมาก ดู
เยิ้มนี่เยิ้ม speed
ไหนล็อกเก็ตลองพุ่งอีกรอบสิ
ล็อกเก็ตพุ่งอีกรอบนี้ล็อกเก็ต
ลองพุ่ง วืบดูโอ้โห
โอ้โหล็อกเก็ตมีแต่เสียงมีแต่เครื่องมีแต่เสียงแต่ตัวไม่ไปโอ้โห
เมื่อกี้มองไม่ทันเลย โอ้ ดูดิฟด้วยดิฟด้วยโอ้ดิฟโอ้ดิฟเอาดิฟนะ
ดิบโชว์ดิบโชว์เดี๋ยว ตัวแต่ตัวนี้ก็นี่บินโฉบโฉบโฉบ
ไหนบินโชว์ดิ
นี่
โอ้โหบินหมุน
พี่บัง บินโฉบ พี่บัง
อ๋อพี่บัง
พี่บัง
อ๋อ เอาละครับนี่คือตัวเราไททันที่อัปเกรดทั้งหมดนะครับนี่ก็คือคาเมราอัปเกรดนะครับไททันนั่นเองแล้วก็อันนี้ไททันทีวีแบบอัปเกรดและนี่ก็คือไททัน Speaker แบบอัปเกรดอาวุธครบมือนะครับโอ้โหหวังว่าคงไม่ตีกันนะ
อาวุธครบมือเลยอันนี้คงไม่ตีกันเพราะว่าเป็นตัวดีทั้งหมดใช่ไหมเป็นตัวดีเนาะคงไม่ตีกันใช่ไหมเราจะแข่งกันแบบขาวสะอาดแล้วนะครั้งสุดท้ายเนี่ยให้พวกแกขาวสะอาดนะส่วนแบบเมื่อกี้มันเยอะไปแล้วเพราะฉะนั้นเอาแบบขาวสะอาดเอาวิ่งกันแบบนักกีฬาใจนักกีฬาเข้าใจไหมฮะเข้าใจไหม
ใช่ใช่ใช่เป็นพันธมิตรกัน ข่าวสะอาดอีกแล้ว มีน้ำใจนักกีฬา
ทุกคนเชียร์คนไหนก็พิมพ์เข้ามาได้เลยจะพิมพ์ว่า Titan Camera Titan TV หรือ Titan Speaker เราโหวตกันเข้ามาเลยครั้งนี้เราจะแข่งกันแบบว่าขาวสะอาดโอเค3
Speaker โหวตกันมาได้เลย
2 1 ไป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 เลยวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหโอ้โห
ปังไปแล้วว้า ว Speaker ไปอย่างไว
Speaker Speaker อย่างไววิ่งวิ่งวิ่งรอบวิ่งรอบวิ่งรอบวิ่งวิ่งวนวิ่งวนโอ้โห Speaker วิ่งโอ้โหวนอีกวนไม่จบโอ้โหฟิตฟิตฟิตจบสองรอบแล้ว
เดี๋ยว หมดแล้วหมดแล้ว วิ่งรอบโอ้โหโอ้โหฟิตไปไหน โอ้ฟิตไปไหน ฟิตไปไหน ฟิตไปไหนโอ้โห
สองรอบโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
เอาไปเลยเอาโล่ไปเลยเอาถ้วยไปเลยโอ้โห
โอ้โหโอ้โห แล้วนี่อะไรเนี่ย
โอ้โห
อะไรเนี่ยฟิตเหลือเกินเหมือนโชว์พาวอ่ะ
โอ้เผานี่ขนาดถือดาบโอ้โหไม่หยุดไม่หยุดอย่าไปยอมอย่าไปยอมเร็ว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 โอ้ลัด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 โอ้โหลัดสนามด้วยดูดิลัดสนามเอาวิ่งวนเราดูทีวีทีวีไม่เอาแล้วทีวีบอกอะไรเดี๋ยวแข่งอะไรเดี๋ยวรางวัลก็ไม่ได้โอ้โหดูเอาแพ้หมดเลยเจ้าต่อตอปิโดไม่ต้องมีใครชนะ
โอ้อีกคนก็ไม่ยอมนะครับ เอาลัดสนาม ลัดสนาม เอา ออก